สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ หอยลายนะครับ วันนี้คุณแม่บ้านได้มาไซส์ใหญ่มาก ก่อนจะนำมาใช้งานก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับใบโหระพาครับพริกแดงจินดากระเทียมตำพอหยาบๆนมคาร์เนชั่น น้ำพริกเผา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย โอเค เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ผมจะละลายน้ำพริกเผากับนมคาร์เนชั่นเตรียมไว้นะครับ โอเค หลังจากละลายเข้ากันดีก็พร้อมนำไปผัดเลยครับ น้ำมันพืชตราองุ่นสำหรับผัดนะครับ พริกกระเทียม ผัดให้พริกกระเทียมหอมเลยนะครับ หอยลายที่เราล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ผัดสักครู่ให้หอยลายอ้าปากออกมานะครับ พอหอยลายเริ่มอ้าปากเราก็จะตามด้วยน้ำพริกเผา ที่ละลายกับนมคาร์เนชั่นไว้แล้วนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสนะครับด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตัดน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะครับ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ให้เราสังเกตดูว่าหอยลาย อ้าปากหมดหรือยังนะครับ ถ้า ครบหมดทุกตัวเราก็จะตามด้วยใบโหระพาปิดท้ายนะครับ โอเค พอโหระพาสลดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอยลายผัดน้ำพริกเผาฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผาฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มก็เข้ากันดีไม่แพ้กันเลยนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เที่ยวตามใจไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ